เฮ้ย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 
น้อง สิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนไต ได้เมียคือเจ้าบ่ยานความตาย
จะเป็นพันปากหวาน น้องกะฮักอายยอมตายนำพี่
อายฮักเจ้าอีหลีแอนอรดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเท่าไหม อายบ่ให้เว้าไม่เดียวนี้
เอาชัดๆเอาชัดๆเอาชัด
ตั้งใจฟังเด้อดีใจมีเมียซื้ออรดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ สามีอรดี ชื่อ บอยศิริชัย ปาดเวอร์ชันพิเศษคักด้วยนี่
ๆพิเศษครับ
สดอีหลี
ขอบคุณ ขอบคุณ พี่ๆทุกคนนะครับที่จัดงานแต่งรอบสองให้กับพี่แอนกับพี่บอย
พี่จะบอกตั้งแต่แต่งแล้วอ่ะคือหยุดแต่งงานแค่2 วันแล้วนอกนั้นก็ทำงานต่อเลย
ครับ
ไม่ได้
ทำงานอะไรครับทำงานอะไร
ทำงานร้องเพลงเนี่ย
อ๋อทำงานร้องเพลง บ่มี
แต่งรอบสองอีหลีก็เอาซองมาซะ
บอกให้แล้ว
ได้แล้วน้ำซ่องอีหลีคนพูดเนี่ย ก็นี่เด้กันจัดให้อยู่นี่เด้ อันนี้เรามางานแต่งแบบมินิโอ้โหงานแบบโอ้ขนลุกเลยขนลุก
นี่ไงพี่สาธิตเนี่ยก็คือการหากินตามเพลง
อ๋อ
สิบอก
วางแผนไว้แต่แรกแล้ว
เจ้ามักผู้ใดเจ้าหาเพลงนี้ละ มีโอกาสได้ร่วมงานกับใครเราก็เลือกเพลงที่มัน
เออ
โดนได้ใส่อารมณ์ทั้งสายตาได้แนมไปแนมมามันก็มักเข้าตนตัวไม่ยิ่งแหม
ผมเป็นคนใช้สายตาไม่ค่อยเก่งแต่ว่า เป็นคนใส่สายตาบ่ค่อยเก่งแต่ให้ร้องเพลงให้ฟังน่ะใครอยู่
อ๋อ
มอบรักผ่านเสียงเพลง
เขาถนัดร้องเพลงจีบสาวอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็เป็นตาตกตะลึงอยู่เลยเนาะว่านี่นั่งคุยกันกับมือกลองอยู่ปาดผู้ใดสิลบสายตา ไอ้เบวะสินะผมไปนั่งเบิ่งอยู่ว่าโอ้สมพ่อเราได้เมียเราเว้ยแต่สายตาเรามัน คมอีหลีสายตาคม
เฮ็ดคือไอ้เด้อ
สายตาเพชรฆาตคักคัก คันเบาตามภาษาบ้านเฮาน่ะ เอ้า ตะกี้เนี่ยคันเราว่าในเมียเนี่ยต้นไม้หักเบิดได้เนี่ยอยู่เนี่ย ย่างมาตาแกงลมดวนทันบ่ทัน มันคมแฮงตาเราอะ
คนเลยสิย้านได้เด้สู
วันนี้โอ้โห ดีใจมากเลย ดีใจมากเลย ไหนๆ ก็จังที่เว้านะครับ ผมไม่ได้ไปงานแต่งพี่ชายกับพี่สาวเลย แต่ว่าผม
สิเอาซองมาให้ติ
ไปเอาซองขาวมาเนี่ย <laughs> แล้วก็สิแล้วกันเลยมื้อนี้ แต่ว่าผมมีบทเพลงพิเศษนะ
ครับ
พิเศษอยากมอบให้กับพี่ๆ ทั้งสองคน ถึงผมจะไม่ได้ไปงานแต่ง แต่วันนี้ถือว่าผมขอมอบเพลงนี้ให้กับพี่แอนกับพี่บอยนะครับผม เป็น เอิ้นว่าของขวัญวันแต่งงานกันแล้วกัน
อ๋อ นะครับ เพลงนี้แทนซองเลยบ่
อย่าว่าดอก แทนกันบ่ได้เด้
ซุมเจ้าเชื่อเรื่องศีลเสมอกันเปล่า
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ถ้าผูกแขนหลานก็ได้
โอเคครับผม นั่นของบ้าน ไอ้บอยบ่มีน้ำยา โอเค ผมขอเล่นเพลงนี้พี่สาวของผมนะครับ แทนการที่ผมไม่ได้ไปงานแต่งของนะครับ